สวัสดีครับ มีท่านผู้ชมถามมานะครับ แล้วลุงแมวคิดว่าเป็นคำถามที่หลายท่านอยากจะรู้เลยนะครับผมก็คือว่าสนใจ Steam Deck นะ อยากจะเอามาเล่นในรูปแบบที่เป็นเหมือนกับ Remote Play นะครับ หรือว่าอาจจะเล่นจาก Steam Deck นี่แหละ แต่ว่าส่วนใหญ่ไลฟ์สไตล์ก็คือเล่นอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็มี PC แรงๆอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะมี PlayStation ด้วยนะครับ PlayStation 5 น่าซื้อ Steam Deck มาเล่นดีไหมนะ หรือว่า Remote Play ก็พอแล้วนะครับ วันนี้ลุงแมวจะมาลองให้ดูนะครับ ว่ามันทำยังไงเนาะ แล้วก็จะแชร์ประสบการณ์และกันความคิดเห็นนะครับ ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราจะ Remote Play เป็นยังไงบ้างเนาะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกอุปกรณ์กันก่อนนะ เพราะว่าการจะเล่น Remote Play ได้ลื่นๆนะครับ ลุงแมวเคยทำวิดีโอไปแล้วนะ แนะนำให้ใช้ Wi-Fi 6 นะครับผม แล้วก็ตัวเชื่อมต่อเนี่ย ถ้าได้ Wi-Fi 6 ด้วยเลยจะสุดยอดมากนะครับ ประเด็นอันแรกเลยนะก็คือว่าตัว Steam Deck เนี่ยนะครับ มันจะได้ Wi-Fi 5 นะครับ 5.0 เท่านั้นนะ นี่นะครับเขาจะมีนะว่าจะเล่นจาก Steam Deck หรือว่าจะเล่นจาก PC ถ้าลุงแมวกด PC ปุ๊บนะครับ ก็คือตอนนี้ที่ PC ลุงแมวเปิดตัวSteam ไว้นะ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ อันนี้เปิด Steam ไว้เนาะ ก็สามารถกดเล่นได้เลยนะฮะ ก็คือมันก็จะส่งสัญญาณเกมนะ จากตัวเครื่อง PC ลุงแมวที่ต่อแลนไว้นะครับ แล้วก็ต่อไปที่ Wi-Fi 6 เนี่ย แต่ว่าตอนนี้เชื่อมต่อแบบ 5G เนี่ยนะครับ ไปที่ตัวนี้เนาะ กด Steam นะครับ นี่ ตอนนี้ที่คอมพิวเตอร์ก็ทำงานแล้วนะครับ สิ่งที่มันต่างออกไปนะ แล้วก็หักล้างกันก็คือ พอเราใช้ Wi-Fi 5.0 นะครับ เพราะว่าตัว Steam Deck มันได้แค่ 5.0 นะ มันก็จะมีความหน่วงนิดนึงนะ แต่ว่าทั้งที่เราเปิดแบบ เดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูนะ อันนี้คือเนี่ยแล้วอย่างเงี้ย หลุดไปแล้ว เห็นไหม หลุดไปแล้วนะ นี่นะ ปุ๊บนะครับ แล้วก็อันนี้คือเราเปิดหน้าจริงๆ มันควรจะเป็นหน้านี้เนาะ แต่ปรากฏว่ามันหลุดไปแล้วโธ่พอเราปิด HDR ลงมาว่าสีก็ใช้ได้เลยนะ Steam เหมือนกันดูซิว่าอาจจะเป็นเรื่อง HDR หรือเปล่าก็เลยหลุดนะฮะ แต่มันก็มีข้อดีเหมือนกันนะ ข้อดีก็คือว่าคุณก็ไม่ต้องเอาแบบอุปกรณ์มือถืออะไรใดๆมาใช้นะครับ ก็คือมันก็จบในตัวเดียวอะนะ แล้วก็อ๋อ แล้วก็ใช้ปุ่มลัดข้างหลังก็ยังได้นะเนี่ยลุงแมวใช้ปุ่มลัดกดข้างหลังนะฮะ ก็ยังได้นะ กราฟิกก็ถือว่าโอเคเลยนะ ก็ได้อยู่นะครับ ก็ได้อยู่นะ แต่ว่าอย่างที่บอกถ้ามันไม่หลุดอ่ะ มันก็โอเค แต่ว่าเราจะเห็นว่าความแหลกมันสูงกว่า เห็นไหมเห็นไหม มันจะสูงกว่าตรงตัว Wi-Fi 6 ประมาณหนึ่งนะฮะ เนี่ย เพราะมันเป็น Wi-Fi 5.0 อันนี้ลุงแมวเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ ถ้าลุงแมวเข้าใจผิดบอกด้วยนะครับว่าถ้าเกิดตัว Steam Deck เป็น Wi-Fi 6 ก็บอกกันมา แต่ลุงแมวเข้าใจว่ามันคือ Wi-Fi 5 นะ 5.0 นะครับ เนี่ยก็เห็นไหม ก็ถามว่ามันเสียอารมณ์ไหมก็ ไม่ค่อยนะ ก็เล่นได้แหละเดี๋ยวลองมาดูกันนะ นี่ ตอนนี้เรามาจะเล่นอีกรอบนึงนะครับ แต่ว่าเล่นโดยผ่านตัวฮาร์ดแวร์ของ Steam เองนะ ซึ่ง ก็โหดอยู่นะ โหดนี่ก็คือ ต่ำสุดนะครับ แล้วก็แน่นอนว่า frame rate ต่างๆ ใดๆเนี่ยมันก็กระตุกแหละ เดี๋ยวลองมาดูกันแล้วกันว่ารับได้ไหมนะ เห็นไหมถ้าจริงๆ ถ้าดูด้วยสายตามันก็อาจจะต่างกันไม่มาก แต่ว่าถ้าผู้ชมดูใกล้ๆอ่ะก็จะเห็นว่ามันจะมีความแตกมากกว่า แล้วก็ต้องเปิดตัวนี้นะ ลุงแมวเปิดตลอดนะครับ ก็คือ AMD FSR 2.0 แล้วก็เปิด ให้มันเป็น Ultra เนาะ เพราะว่าเล่นจริงๆ มันก็กระตุกพอสมควรนะ ก็ให้ความละเอียดของการ render ต่ำที่สุดเนาะ แล้วก็มา upscale เอา เนี่ยภาพก็จะประมาณนี้ ซึ่งก็โอเคนะ ก็เห็นกระตุกเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าน้อยกว่านะ ลุงแมวว่าน้อยกว่า การกระตุกจากตัว สตรีมมิ่งเนาะ จากตัวแบบว่าเล่น Remote Play มาประมาณนี้ก็โอเคอยู่อะ Steam Deck เนาะ ก็คิดว่าก็คงเล่นจากตัวเครื่องมันนี่แหละนะ มันไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะครับ ในการที่จะเล่นจากตัว Remote Play เพราะมันกระตุกนะก็ดีอันหนึ่งก็คือถ้าเกิดเล่น Remote Play แบตเตอรี่มันก็จะได้นานกว่าเนาะ อย่างเช่นตอนนี้ถ้าเกิดเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะเขาจะบอกแบตเตอรี่เล่นได้ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้นะ 85% แต่ว่าถ้า Remote Play เมื่อกี้มันไปแบบอาจจะ 6-7 ชั่วโมงก็ได้นะครับ เนี่ยก็จะมีกระตุกบ้างนะ แต่ว่า ก็โอเค แล้วก็อันเนี้ยไม่รวมกับว่าลุงแมวเล่นอยู่บนโต๊ะเฉยๆเนาะ นั่งที่โต๊ะทำงานแล้วก็เล่น ถ้าเกิดสมมุติว่า เข้าห้องน้ำอย่างเงี้ย แล้วเราเจอ Remote Play เข้าไป 5.0 เนี่ยนะ Wi-Fi 5.0 เนี่ย ก็แน่นอนว่ามัน sensitive มากเนาะ มันก็จะกระตุก มันก็จะอะไร แต่ว่าถ้าเป็น Remote Play จากมือถืออะ ที่เป็นรองรับ Wi-Fi 6 เนี่ย ก็โอเคนะครับ ไม่กระตุกไม่อะไร มันก็จะมีเงื่อนไขการใช้งานที่ต่างกันแหละเนอะ ก็ท่านผู้ชมลองคิดดูแล้วกันว่าแนวไหนนะเดี๋ยวจะขี่ไม้กวาดให้ดู ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราขี่ไม้กวาดนะ อันเนี้ยมันก็ได้อยู่นะ แต่มันก็อาจจะมีกระตุกบ้างนะครับ แล้วก็ ดูสิ ก็จริงๆก็ลื่นๆพอสมควรนะฮะ เนี่ยก็เพลินอยู่นะ เล่น เนี่ยเห็นไหม ถ้าใครจะเล่นที่บ้านเฉยๆนะครับ แล้วก็คิดจะใช้ Remote Play Note 8 นะครับ ก็จะไซส์ประมาณนี้ ซึ่งมันจะเล็กนะครับ ถ้าเกิดเราดูเนี่ย ไซส์มันจะเล็กกว่าตัว Steam Deck ไปประมาณนึงอะจะให้ feel เหมือนกับ Switch Lite ไปนิดนึงนะครับ ซึ่งก็อาจจะตัวหนังสือเล็กนะ อันนี้ก็จะเป็นประเด็น แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมยอมใช้ ไอ้จอยที่มันเป็นบลูทูธนะ อันนี้ก็มีมือถือหลายรุ่นหรือแท็บเล็ตนะครับ ที่สามารถใช้ได้อีก แมวมี 2 เครื่องนะที่ลงมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้และแมวนูน PC เนาะ ลุงแมวจะกด Steam Link นะฮะ นี่ เห็นยาวๆอย่างเงี้ยเพราะว่าหน้าจอลุงแมวมันยาวนะ มันก็เลยเป็นยาวๆอย่างนี้ซึ่งก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราข้ามไปก่อน ช่างมันเนาะแล้วก็ เราไปเล่นเห็นไหมเล่นฮอกวอตส์นะครับแล้วเราก็ กดเล่นเลยเดี๋ยวเราค่อยมาปรับทีหลังนะแต่จะให้ดูว่ามันเร็วมากเลยแล้วก็ เสียงก็มาเต็มนะเสียงดีด้วยนะครับแล้วก็หน้าจออันเนี้ยมันสะใจมากนะเพราะว่าหน้าจอมันเป็น OLED เนาะ นี่นะฮะ HDR นะนี่สีมันก็จะแบบสะใจอย่างงี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดู setting นะคือสะใจอ่ะปรับได้เต็มที่นะครับอยากเปิดอะไรก็เปิดนะ ได้หมดนะฮะเนี่ย Ultra ทั้งหมดก็ได้นะเปิด Ray Tracing ก็ได้เพราะว่า เรา stream มาจากตัว PC เนาะจะได้นี่เห็นไหมยังสามารถใช้มือถือและกระโดดไปมาได้ด้วยนะครับปิดไฟเพราะว่าจะได้ แสงจะได้ไม่สะท้อนมากนะถ้าผมจะได้เห็นชัดนะ นี่แบบนี้นะครับ ก็ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูการบังคับนะโหลด ไม่แหลกเลยนะไม่แหลกเลยนะครับเพราะว่ามันเป็น Wi-Fi 6 อะเนอะ ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับน้ำหนักเบากว่านะ แบตเตอรี่ก็นานกว่าแต่เล่นที่บ้านนะดูดิ โอ้โหฟินฟินมากนะฮะดู ใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่ เนี่ยซึ่งถ้าใครเล่น เห็นไหมดูคุณภาพของตัว จอนะความละเอียดใดๆ สะใจมากเดี๋ยวเราลองมาแข่งขี่ไม้กวาดดูแล้วกันมันจะต้องเร็วนะมันอาจจะมีแหลกได้ นี่แล้วลุงแมวว่าจอยของ Razer ตัวนี้ก็ นิ่มเลยนะนิ่มแบบสุดๆนะครับ ดีกว่าของตัว Steam เองนะ ข้อเสียอย่างเดียวของมันนะครับคือมันสั่นไม่ได้ถ้ามันสั่นไม่ได้ปุ๊บนั่นหมายความว่าถ้าเกิดท่านผู้ชม มันจะมีบางฉากเนาะที่มันต้อง เขาเรียกว่าอะไรมันต้อง สะเดาะกรนะครับแล้วสะเดาะกรเนี่ยมันต้องใช้การสั่นถ้าอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็อาจจะไม่ได้เนาะแต่ว่ามันก็นิดหน่อยนะครับก็ถ้าอย่างนั้นก็มาเล่นบน PC แทนแล้วกันตอนนั้นนะ อย่างเงี้ยแต่ว่าในภาพรวมนะถ้าเกิดไม่ทำ quest ตัวนั้นอื่นๆเนี่ยก็โอเคนะครับนี่คือข้อเดียวที่ลุงแมวเห็นนะ ว่าเป็นประเด็นนะครับในการเล่น Remote Play นะแต่ว่าเห็นไหมโอ้โหมัน สะใจเลยนะเนี่ย โอ้โห แล้วก็ที่น่าสนใจมากคือลุงแมวพยายามเล่นอันเนี้ย บน Steam Deck นะ แบบว่าไม่ใช่ Remote Play เนี่ยนะเล่นฉากเนี้ยมาหลายรอบมากพยายามจะให้มันชนะ มันไม่ชนะสักทีนะครับเพราะว่า มันอาจจะกราฟิกมันกระตุกหน่อยเนาะมันแหลกอย่างเงี้ยพูดปุ๊บ มันไม่ลื่นไหลขนาดตัวนี้เนาะตอบสนองดีขนาดนี้นะครับ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเล่นบนนี้ก็สะใจกว่าภาพสวยกว่าเนาะ ลื่นพอๆกันนะเพราะว่าตอนนี้เป็น Wi-Fi 6 เนาะแล้วก็ กราฟิกดีกว่าใช่ไหมมันอาจจะแน่นอนอาจจะแหลกจากตัว Wi-Fi แหละแต่ว่า Steam Deck อ่ะมันก็จะมีการแหลกจากตัว คุณภาพของกราฟิกเนาะที่มันไม่ได้สูงมากนะครับ ตัวประมวลผลไม่ได้สูงมาก ก็เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเล่นที่บ้านนะลุงแมวว่าเท่านี้จริงๆอ่ะก็ได้อยู่นะ และน้ำหนักก็เบากว่าด้วยนะครับ แต่อย่างที่บอกมันก็มีเงื่อนไขเนาะว่า ถ้าเกิดคุณโอโมโตโม ชนะแล้วที่บ้านเป็นหลักเนาะแค่นี้ก็ได้แล้วนะลุงแมวว่านะสำหรับเกมส่วนใหญ่เลย แล้วก็จริงๆอ่ะทั้งตัว PlayStation ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัว PC ก็ได้เนาะแล้วข้อดีของมันอีกอันก็คือว่ามันสามารถ stream จริงๆ ถ้าเกิดใช้ Moonlight Streaming อ่ะก็สามารถพวก stream พวก PC Game Pass ได้ด้วย นะเนี่ยดูดิลื่นเลยเห็นไหม ไม่ต้องเดือดร้อนมาลงอะไรเยอะแยะนะครับแล้วก็ยังไม่อยากลงทุนเยอะนะครับ ก็ใช้ Remote Play ลองดูนะครับ ซึ่งจริงๆ คุณยังไม่ต้องเสียเงินเลยเลยก็ได้นะ โหลด Steam Link มานะครับ ซึ่งโหลดฟรีอยู่แล้วเนาะแล้วก็ ต่ำสุดนะของการอยากจะลองนะครับ ก็คือซื้อจอยตัวX2 Pro นะครับของ Gamesir มา 1 อันลุงแมวใส่ลิงก์ไว้นะครับ ถ้าใครสนใจเนาะแล้วก็มาลองดูก่อนหรือว่าถ้าเกิดจะไปให้มันพรีเมียมกว่านั้นก็ Razer Kishi V2 นะครับ ก็จะรู้สึกว่ามันก็จะเบาๆ นุ่มๆหน่อยนะ ก็ลองดู แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะสะดวกสบายอีกแบบนึงนะ ขี้เกียจทำ remote play อะไรวุ่นวายก็แบบนี้ครับ Steam Deck ก็จบเหมือนกัน นะ โอเค ก็ขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับผมลุงแมวขอตัว ลาไปแล้วนะ เป็นคอนเทนต์ลองเครื่องเบาๆวันเสาร์นะครับผม เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะ ขอให้มีความสุขสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับผม